สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน กับบรรยากาศตอนแลงๆอยู่ห้านตำแซ่บเฮา ก็ได้ปรับปรุง ห้านใหม่ให้สามีพี่น้องก็ได้เทพื้นเทกันเปื้อนทางหน้าแล้วก็ทางด้านข้างมื้อนี้แล้วก็ ปรับปรุงใหม่เปลี่ยนไม้เปลี่ยนหยังใหม่ใส่เสาใหม่ให้เพิ่นแล้วก็ เอาต้นไม้ต้นหยังมาปลูกมาใส่ให้มันให้มันงามให้มันเป็นตาเข้าห้านแล้วก็เพิ่มเติมเมนูขึ้นมาอีกเมนูหนึ่งพี่น้อง สบายดีสามี
สบายดีจ้าพี่น้อง
เป็นอะไรหันใหม่ สำคัญใหม่แล้วเนาะปรับปรุงแก้ไขใหม่พี่น้องให้มันดูดีขึ้นมา
ปรุงแล้วเรียบร้อยไปแล้วพี่น้อง
<laughs> กะเฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้พี่น้องเฮ็ดได้ส่ำนี้แหละค่อย แก้ไขไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยกะมีเมนูเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเมนูหนึ่งพี่น้องก็คือปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดแล้วก็เลือดเลือดแปงอ่ะ
ปิ้งเป็ดแล้วก็เลือดแปงสองอย่าง เพิ่มเติมเข้ามาก็พอดีมีคนมาถามหลายเนาะใช่ไหมเนาะ
แม่นจนเขามาถามหลาย
มีคนมาถามคู่มือเลยพี่น้องเอ้ย อาก็ได้มาเฮ็ดเลือดแปงตาเป็ด ก็ปิ้งเอาเล็กน้อยก่อนเพราะว่าครึ้มฝนพี่น้อง
เริ่มปิ้งเลยบัดนี้ แม่นปิ้งมาก็แซ่บบ่หมด
พลังหึมๆจะฝนสิตกหรือบ่ มื้อนี้ก็ขายปิ้งเป็ดแล้วก็เลือดแปงเป็นมื้อแรก ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ขายหรือบ่พี่น้องเอ้ย
ไกลไปไกลมาก็ฝากมาอุดหนุนแหน่เด้อ
เออ สบายดีพี่น้อง <laughs> แล้วมื้อนี้ก็สามีกับอีแม่เพิ่นจะเฮ็ด
ปิ้งมื้อแรก
ปิ้งเป็ดพี่น้องเอ้ยปิ้งเป็ดแล้วก็เลือดแปงเป็นมื้อแรก ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ขายหรือบ่ก็เฮ็ดบ่หลายมื้อนี้เนาะก็เป็ดสองโตเนาะตรงนี้ ก็ได้ปิ้งเป็ดสองโต มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาก็สิได้ขายอยู่บ่คันบ่ได้ขายก็อาจสิ ได้กินเอง <laughs> จะได้จะให้สามีโพสต์ลง Facebook เนาะ โพสต์ลง Facebook แล้วก็ จังได๋ให้คนรู้จักอะนะว่าเฮาขายจังได๋จังได๋จังได๋ให้ลูกค้าเพิ่นมามาซื้อปกติเฮาก็ขายแต่ตำกับจำเอ็นแต่ว่าจำเอ็นบ่ได้ขายก็มื้อนี้ขายปิ้งเป็ดแล้วก็ เป็นไข่ลูก
เป็นลูกอ่า
ไข่ลูกอันนี้ไข่ลูกนี่เฮาขายมาหลายมื้อแล้วคนรู้จักแล้วตัวนี้ได้ขายอยู่ แต่ว่าปิ้งเป็ดนั่นแหละนี่ <laughs> ยังยังทารุ่นตัวนี้แต่ว่าผ่านไป สองสาม มื้อมันก็สิได้ขายอยู่ดอกแต่ว่าอันนี้เฮาหากันเริ่มหั้นนะอ่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันรุ่นนำกันแล้วน้องก็นั่นก็อยู่ในแม่แล้วก็ น้องสาว <laughs> น้องสาวก็ยังบ่ได้กลับก็น่าสิหมดเดือนนี้จึงสิได้มาส่งเพิ่นก็ให้เพิ่นอยู่ลิ้นก่อนดนๆมาเถื่อเนาะ เบิ่งบรรยากาศภายในพี่น้องเอ้ย เอาเด้อสิมิงเด้อเออลูกค้าเด้อมีผู้ใดมาก็ควักตามทางเลย <laughs> ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ดว่านี่ก็ยัง
ปิ้งมื้อแรกก็คือว่ารู้สึกว่า ฝนสิตกแล้วเนาะมา
เงียบๆวะ <laughs> ตุ๊กไปไสล่ะสบายดี <laughs> ยังบ่ได้กลับไปไสเออเอาน้องอนนท์กับอีแม่สบายดีคุณแม
เปรี้ยว่สบายดี
<laughs> นั่งเบิ่งหลาน
นั่งน้ำหลาน
เป็นจั่งใดเด้บิ๊กเป็นเนาะมื้อแรกนี่
เจ้าก็ซื้อแล้วจะหน่อย
<laughs>
<laughs> พากันซื้อกันแล้วมากินละบาทนี้
คัน คันบ่มีคันบ่มีลูกค้าก็เออผ้าเหลื่อมผ้าเหลื่อมผนัง
มีอยู่ดอก
อืม
มันคำคำจะหน่อยก็ได้ขายอยู่ดอก
โอ้ปิดปิดโทรศัพท์แม่ปิดโทรศัพท์ไว้ปิดโทรศัพท์มามาเฮาปิดเองมา
โทรศัพท์ลูกพ่อยานเออลูกพ่อยานได้
อ่ะปิดเครื่องซะเมียใส่โหมดเครื่องบินไว้บ่อนนย้านนะ
ลูกพ่อ
ย่านเสียงดัง
ใส่โหมดเครื่องบินไว้ก็ได้ได้บ่
เอ๊ะ
<laughs> อ่าพี่น้องวันนี้ก็อยู่ร้านเฮาคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะใส่ลูกค้าเฮาละคือเงียบแล้วมื้อนี้
<laughs> ยังยัง
พุ่นน่ะพี่น้องครึ้มฝนเนาะฟ้าดังหึมๆ
จะหน่อยจะหน่อยอ่ะ
โอ้ยหอม
ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดเด้อสินะซื้อปิ้งเป็ดซอยน้นเด้อ
<laughs> มืดฟ้ามืดฝนนะแต่ว่าทางฝั่งนั้นทางทางซิโนน่ะแจ้งเลยทางซิโนแจ้ง มันสิมืดฝนแต่แต่เขตฟาลานไปในเขตไปมืดฝนไปเลย
กินเป็ดเด้อสบายดีล่ะ <laughs>
ยาก
น้องนนท์ยันพะดังสบายดีสบายด
สบายดีจ้าลูกสบายดีจ้า
ี
สบายดีพี่น้องสบายดีลูก
สบายดี
สบายดี สบายดีก่อนมาไป
แฮงดื้อ
ว้าย
คนขี้ดื้อ
ฝนตกเลยน้องเปียกได้ออกเลย ตกมา
ฝนกระตกเลยบ่ห้ามเข้าในบ่
ตอนอยู่ไม่จ้าไม่รู้ รับคนจับ
สิห้ามเข้าในก่อนฝนตกแห้งแล้วบัดนี้ <laughs> ฝนรินมาหลายมื้อเลยรินตลอดเลย
แซ่บอยู่เนาะเยอะ
ของแซ่บอยู่นี่ของแซ่บพี่น้องนี่
นี
หั่วทาบีนี่ของแซ่บที่หนึ่ง
เลือดแปลงกับพี่นะ
ทะบี มันสิมันมืดแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องมันเริ่มค่ำเลยสี่ห้าโมงแลงแล้วเนาะ
นี่ฝั่งนี้
ใช่
อันนี้พวกเครื่องทาบีได้อนี่เด้อ
อันนี้เครื่องทาบี
อันนี้ ปีกตีนแล้วก็ก้นหัวทาบีตัวนี้ อันนี้
อันนี้ดิ
พวกมากกับมากพวกมากกับมากเนาะแล้วก็อันนี้ฮะเป็นพวกกระโตมานั่นฮะ อ่าติดไข่นะฮะ
เอ่อ มีไข่นำ
อันนี้ซีนมันได้เสร็จตาลาบเป็ด
เป็น อันนี้ฮะของเฮตตาแต่ว่าเลือดนั้นยังอยู่
ตู้
เลือดอยู่ในตู้
ใส่ตู้ไว้อันนี้เป็นแจ่วอันนี้พี่น้อง
แจ่วขิง
แจ่วขิง
เดี๋ยวกิน ขึ้นเตียงหุ่นขึ้นเตียง
ผักมี มีจำกะปินำ
ชื่อแน่สองสุด
<laughs>
อ่าสิก้าละ สองชุด
ไม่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 
ไปแล้วไปแล้ว
มาเด้อสุกแล้วลูกค้าเอ้ยสุกแล้ว ค่ะเป็นตาแซ่บเลย
อ้าหอมหอม
หอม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 
อ่าตัวนน ปลาตัวอนนท์อยากบ่ลูก
จะกินก่อนแล้ววะประเดิมก่อนแล้ว
โอ้ยอยากลูกก็อยาก สุกก่อนลูกละตัวนี้สุกแล้วตัวนี้
<laughs>
สุกเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อาจารย์นะละอาจารย์มาให้หลาน
สุกแล้ว
ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาอุดหนุนเลยเด้ออันนี้ฮะปิ้งเป็ดนี่สุดเก้าห้าพัน
อืม
สุดสุดห้าพันส่วนต้านะ
จ้า
สุดสามพันกีบ
นี่เป็ดแล้วไง
แมน
ถ้าเราเอาเป็นชุดเลยก็มีต้าเนาะ
อ่ามีปิ้งเป็ดอ่า
มีมีต้าเป็ดแล้วก็มีปิ้งเป็ดก็ตกอยู่พอดีสี่สิบห้าพัน
เออแมน
เอา
บอส
แมน
ลูกอ่ะ
ห้าสิบพันมีทอน ห้าสิบพันมีทอนได้น้ำไปกินน้ำ
กุ้ง
<laughs>
ดาวพัน
<laughs> เออ
นนท์เอาแล้วไหมลูกกิน
อันนี้ของหัวหน้านี่ เนาะของอนนท์เหรอแต่ก็
น้องนนท์ประเดิมก่อนแหละ <laughs>
ปอก็ปอก็
กินปิ้งเป็ดเป่าก็เด้อฮ้อนหลาย
แซ่บอยู่บ่ลูก
อืม
บ่นน
แซ่บหลายมันแซ่บหลาย
ใส่กับข้าวให้เพิ่นกัน
เอาว่าก็แซ่บหลายแซ่บหลายก็ แซ่บหลายแซ่บหลาย ปอดังๆ แซ่บหลาย
หลาย
เอ๊ะจับหลาย
มาเงิน นนมาเงินไปแม่ ใช้เงิน จกจกตก
<laughs>
แซ่บหลาย
แบบหลายๆบ่ป้าเป็นแต่แซ่บ
ปิ้งเป็ดกะแม่นสุกแหละ สิเฮ็ดตาเป็ดต่อบัดนี้ <laughs> สุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เออ
มาดังแห้ง
<laughs> พอดัง
ลูกค้าลูกค้าสิมาห้านอยู่บ่เนาะ
<laughs>
สั่งมากับพากันติ๊บเขา
ฝนลินหลายมื้อแหละ
ไป
พะดังแฮงเลยพี่น้องฝนบ่แฮงปานใด
มามามื้อนี้ไผสิมาแห้งมาเป็นคนแรก
เออ
เออ เอฟ ซี
<laughs>
ทุกคนเนาะ มาซื้อซอยบาบุ้งเลย ติดต่อมาได้ได้ไปส่งมาหอดใส่กัน
จะหน่อยโพสต์คลิปลงหน้าน่าจะได้ขายอยู่ ทำโพสต์คลิปลงหน้าจะได้ขายอยู่
ไปส่งไปส่งให้ถึงที่
ส่งถึงที่ได้อเมริกาก็ไป
บ้า แสดงว่าอยู่อยู่อเมริกากันไปวะ
<laughs> อเมริกาก็ <laughs>
อยู่สหรัฐอเมริกากันไปวะสิไปจะได้ไหม
<laughs>
ทางไปยังบ่ฮู้เลยสิไปจะได้
ผู้จังมาทางออกบ้านเขาอยู่ใส่เลย พูดเนาะ ของบอกุ้งคุณน้องใส่นาบี
จองเลยนะเนี่ย
ของมัก
อันนี้จองเลยนะเนี่ย
<laughs> จองแล้วบ่ พี่น้องชายเพิ่นสิเฮ็ดตาพี่น้อง พ่อครัว <laughs> พ่อครัวเราพี่น้อง สิลองเฮ็ดเบิ่งก่อนจานแรก
เห็นปะ ปังปะอ่ะ เอาเข้าไปในก็ตัวนี้เนาะเออ
คันฝนบ่ตกนี่ก็ ปี้งเป็ดก็น่าสิได้ขายอยู่ได้เนี่ย แต่ว่าพอฝนตกบัดสิคนก็สิบ่ค่อยออกไปข้างนอก
ไม่ได้ใช่
อะไร
มัน
ตอนแรกออกมากิน
หนาวแม่น จักแลแลงๆเนาะฝนเซาตกอาจสิ มีลูกค้าเข้าอยู่ โอ้ <laughs>
ฝนตกทางกันวันนี้เอา เรื่องบรรยากาศเรื่องบรรยากาศ
จะมืด
ฝนตกก็มือที่จะผลังแห้งเนาะ
เด็ดเด็ด
โอ้ ป๊าลมแรง ฝนบ่แรงแต่ว่า ถ้ามาเลื่อมแรงพี่น้อง
เลือดชุดหนึ่งนี่เขาที่ใส่ตรงยางแล้วใส่ตู้ไว้ ถ้ามีคนมาสั่งมาซื้อแล้วเขาก็จะเอามาตัดผสม เอามาต้าให้
อืม แม่น เราใส่ อ่า ปะไว้ข้างนอกย้านมันเสีย ก็เลยต้องใส่ตู้ไว้พี่น้อง บัดยามเพิ่นมาซื้อจั่งค่อยเฮ็ด
จะขายไป
อ่าสดสดให้เพิ่นเลย
จะได้ขายด้วย
จั่งได้แซ่บแซ่บ
จับไปคนละจาน
อ่ะ จะไม่ได้กินเองเพื่อนบ้างมันเนี่ย
<laughs> ให้น้องอนนท์เหมา เหมา <laughs>
หลายคนที่คือมากินจะมาฝนตกเลย มาแก่มากเลย
เริ่มที่จะบอกว่าความมาเป็นเป็นห้างมันเถอะ ได้
โอ้บรรยากาศชุ่มเย็นชุ่มเย็นอยู่ทางงาน
มันง่ายเรา
ได้บรรยากาศคักพี่น้อง
ไม่ใช่เรา
น้องอนนท์ไปลี่อยู่ทางหลัง <laughs> เพิ่นย้านเสียงฟ้าดัง ย้านหลาย สุกเบิดแล้วบ่แม่นี่ สุกแล้วบ่ พอแล้วแม่พอแล้ว สุกแล้วนี่ บ่ผักไหวบ่แม่ บ่ผักไหวบ่ ผักผักเป็นตอน ห้วยปิ้งเป็ดแล้วฝนตกแห้งแต่บัดนี้ <laughs> สิได้ขายอยู่บ่น้อมื้อแรกนี่ก็ได้ <laughs> บ่ผักไว้บ่บ่กุ้ง ผักเป็นตอน
อ๋อมีเป็นภาพมาสิครับ
โอเคโอเค เอาลองมังกรจานแรก เบิ่งคักแล้วนี่ เอาไปเอามานี่ เจ้าของจะได้กินเองแหละพี่น้อง อ้าลมเบิ่งแหน่ขนมเบิ่งขนมสมิง <laughs> สิไปบ่เลย
ไปมาแล้ว
ว้าโต จะมาแห้งแต่บัดนี้ เอ้า ตกเลยเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวว่าแล้ว <laughs> มันลมแห้งเด้เครื่องของเขาก็อยาก ตัวใดเบามันก็สิตก
จานละเก้าพันเด้อพี่น้องลาบเป็ด
ฝนกระตกแห้งพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังบ่ได้ขายจ้ะนี่ ปีกเป็ดกับตาเป็ดในฝนตกมาก่อน อ่าตาเป็ดในจานบางใหญ่ในจานสามพันกีบเลยพี่น้องหรือว่าเป็นเงินไทยก็ประมาณเท่าไหร่ ห้าสิบหกสิบบาทเนาะ
ออกไปละ แต่ว่า
ประมาณห้าสิบหกสิบบาท
ก็แซ่บ เมื่อไหร่จะซื้อมาก็ซื้อก่อนการได้
สิบ่ได้ขายแล้วสิได้กินเองแล้วบัดนี้
จานจานนี้เป็นจานพิเศษก็พี่น้อง ที่เป็นหมู
แล้ว
ยาวแต่
<laughs>
แล้วแล้ว ตาเป็ด
ตับเป็ด
อันนี้เฮ็ดกินเองได้เนี่ย
คันเห็ดขายกาซี
<laughs> บ่ได้ขายเฮ็ดกินเอง
ประมาณนี้แหละ เก้าพันนี่แหละ อันอันแสงตอนนี้
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาอุดหนุนในพี่น้องเอ้ยฝนตกเลย <laughs> ลองขายปิ้งเป็ดตาเป็ดมื้อแรกก็เจอ ฝนกระหน่ำเลยพี่น้องเอ้ย
ไปนำเรื่องมัน
อย่ามัน มื้อนี้ถือว่าบ่ได้ขายก็กินเอง
น้อย
มื้อ
ลงหมดละตอนนึง
ทดสอบ
หมดละตอนนึงแซ่บไปที่เป็ดน้ำแซ่บ
แซ่บบ่แม่ อานนท์กินหมดแล้วบ่ อานนท์เหลือแต่กระดูกบ่ลูกแซ่บบ่
อ่ะ
นนท์แซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
แซ่บบ่ ฝนกระตกไฟกระดับ กะสิมาลองชิมมันก่อนพี่น้องปิ้งเป็ดกับตาเป็ด ปิ้งเป็ดปลาโตแต่แซ่บเนาะ
อันนี้หัวท่าบี
พอดี ปิ้งแฮมๆแล้วก็หัวท่าบีตัวนี้ของแซ่บ อันนี้ของโปรดของเบากุ้งเลยพี่น้อง
ไม่ปวด
แล้วก็ ตาเป็ดพอดีมากินข้าวแรงเลยพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินข้าวแรงนำกัน อ่าโต
ผักกระดาษหน้าหน่อยนะ
ส่วนน้องอนนท์นะเพิ่นกินก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นซิมมาก่อนแล้ว
อ้าวกะปิมะเขือนะครับ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน ปิ้งเป็ดและตาเป็ด
มาพี่น้องกินต้านำกันเด้อ
บ่ได้ขายกินก่อน <laughs> มาลองชิมเบิ่งพี่น้องว่ารสชาติมันสิเป็นจังได พอดีกินข้าวแรงเลย เป็นจังไดแซ่บจังบ่
อืมมาเด้อพี่น้อง กินข้าวแรงกันจ้า เอามากุ้ง
เอาก่อนเอาก่อน
เอา
อืม ลองชิมมาก่อน ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ
เขาว่าจะดู โอ้วิ่งเส้นแล้ว เรียนบ่มาอุดต่อกันบ่บ่มาต่อกระดาษ ตัดเช็คมันกว่าหมู่
เออแม่นดีกว่าหมู่
เออ
อ่ะ
งำกันดีอย่างตัวนี้มันยังกัน อ้าว ทำเพราะฉะนั้นมันจะง่ายแล้ว ผู้ใดแสดงความกล้าหาญประกอบความคิดคำเห็นไปเลยคิดว่าคะแนนให้ทำนี้ มันหายพาเพื่อบ้านเลย
อันนี้
กะปิหอยถึงกัดแล้วแหละ
ลูกค้าเพิ่นสั่งก็สิได้ไปส่งในเรือน
ไปสิเนาะ
สาวนางใหญ่คนละภาคทาง
อืมคนละฝากทางนี่แหละคนสั่งมาพี่น้อง
ก็มีตาเป็ดแล้วก็ปิ้งเป็ด
ตำข้าวปุ้นกับตาเป็ดอ่าปิ้งเป็ดนำ
ใช่เลยเขาอย่าง
แล้วก็มีตำข้าวปุ้นแต่ว่าปิ้งเป็ดยังบ่ทันสุกพี่น้องท่าก่อน
สิไปส่งคนก่อนอย่าเราคนอยากสั่งสั่งมา
ส่วนบ่กุ้งน่ะสิกั้งขัดจ้องให้
อันนี้
<laughs> ได้บ่
เรียกแบบนี้
มา ได้บ่เดี๋ยว นี่มา ทำนี้ไปกางขัดจ้องให้ไป
ไปยางไปทางไหนทางบนบ่
เดี๋ยวยังไง
อ๋อนี่มาเมียไปบอกว่า
คนก็เอื้อนแน่แหละ
ไปค่อยๆอย่างเด้อ
จ้า
มา
สามสิบห้าพัน
<laughs> บริการถึงที่
<laughs>
ได้บ่สนิทวะ
ได้อยู่ได้อยู่อ่า
กลางให้ คนเปียกยามันแต่ว่า
คนเปียก ยาดอกแต่ว่าบ่อยากให้อันนี้ถึงน้ำเนาะ
บ่ให้ เครื่องถึงน้ำ
มันสิเสียรสชาติ ใครแต่ว่าฝนเปื้อนไหนพี่น้อง อันนี้มึงหลดเปื้อนเด้อ
ฝนตกก็ต้องได้แข่งไปเด้อเพื่อลูกค้า
<laughs> นั่นแหละจัง
ลูกค้าคือพระเจ้า
อ่า ไปส่งถึงที่
อยู่คนละภาคทางเลยพี่น้องบ่ได้ไกลมาทางนี้
ไปเบิ่งพุ่นมันจังบ่เปื้อน
ไป ขับไป <laughs> ค่อยค่อยๆ เอามาแล้ววันนี้ <laughs> ยังปิ้งเป็ดเด้อบ่ทันสุกถ่ายแป๊บนึงปิ้งเป็ด
อ๋อเอาตามาก่อน
เอาตากับตำมาก่อน
โอ้ แค่แท้ ไอ้ดื้อย่านแล้วอะ
ครับเอาย่างใช่ไหมบ่กั้งก็ได้ดอกข่อยเขาเจ้าบ่เปียกแล้วก็พอแล้วปะเตอ <laughs> ฮะ ย่าง โอ้ยใครจะไผมาพี่น้อง
ไปหากะมาไฟฟ้าก็ได้
อืม ย่างกลับเอา เอา <laughs> ก็พอดี คิดว่าสิบ่ได้ขายแล้ว แต่พอแลงๆมาก็ลูกค้าเพิ่นมาอุดหนุนขาประจำมากินซอยแล้วก็ ก็คนแถวๆนั่นแหละลูกค้าประจำเฮานั่นแหละซื้ออุดหนุนซอยกัน เอาพี่น้องกะคลิปนี้ก็ สิได้ขอลาไปก่อนเนาะขอจบคลิปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อต้องขอขอบคุณและขอบใจพ่อแม่พี่น้องในหมดสุขทุกคนที่ติดตามและรับชมทางช่องกุ้งบ่าวลาวมาตลอดพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่นะพี่น้องเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดี เดี๋ยวเฮาก็สิไปเบิ่งห้างเพิ่นก่อน
อืมขายเครื่องต่อพี่น้อง